หลายคนที่ไม่เคยเรียนฮวงจุ้ยจะไม่รู้นะครับว่าฮวงแปลว่าอะไรจุ้ยแปลว่าอะไรทำไมจึงเป็นคำว่าฮวงจุ้ยขึ้นมา ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเราเรียนคำว่าฮวงจุ้ยจริงๆฮวงจุ้ยมันเป็นหลักง่ายๆมากเลยนะครับคือการบริหารจัดการธรรมชาติ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่การบริหารจัดการธรรมชาตินะต้องใช้คำใหม่ คำนั้นอ่ะเหมือนเราเป็นคนสร้างโลก แต่คำนี้คือความจริงบริหารจัดการชีวิตตัวเองยังไงให้สอดคล้องกับวิถีธรรมชาติ อย่าคิดข่มขืนธรรมชาติเวลาธรรมชาติข่มขืนกับมนุษย์ชิบหายหมดเลยนะเช่นโรคระบาดเริ่มกลายพันธุ์ภัยพิบัติธรรมชาติหลายๆอย่างอันนี้เราเรียกว่าธรรมชาติข่มขืนเพราะมนุษย์ชอบคิดว่ามนุษย์ควบคุมธรรมชาติได้ไม่จริงตราบใดนะครับโลกคือแก่นของธรรมชาติที่สำคัญดังนั้นมนุษย์ได้แค่พัฒนาการให้สอดคล้องกับธรรมชาติแต่กำหนดธรรมชาติให้เป็น ไม่ได้ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าวิชาฮวงจุ้ยที่แท้จริงคือการบริหารจัดการชีวิตและกิจกรรมหรือธุรกิจไง ให้สอดประสานกับกระแสของธรรมชาติที่เป็นจริงรายล้อมกับมันอยู่แค่นั้นเองดังนั้นหลักของฮวงจุ้ยแปลว่าอะไรรู้ไหมฮวงแปลว่าลมฮวงแปลว่าลมจุ้ยก็ต้องแปลว่าน้ำเห็นไหมครับจริงๆวิชาฮวงจุ้ยคือการบริหารจัดการพลังชี่หรือพลังชีวิต ลมและน้ำเป็นพลังชี่ เข้าใจไหม ลมและน้ำทำไมเป็นพลังชี่รู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นหมอกไงเป็นไอน้ำเป็นความชื้น อยู่กับต้นไม้ต้นไม้ก็เจริญเติบโตอยู่กับชีวิตชีวิตก็อะไรรู้ไหมสุขภาพแข็งแรง เห็นไหมครับความชุ่มชื้นอยู่ที่ไหนพลังชีวิตจะอยู่ที่นั่นดังนั้นลมและน้ำในลมมีน้ำนึกออกใช่ไหมครับในน้ำก็ซ่อนลมดังนั้นที่ใดก็แล้วแต่บริหารจัดการพลังชีคือบริหารจัดการลมและน้ำได้ก็คือไอน้ำความชื้นหรือพลังชีวิตหรือถ้าคำฮวงจุ้ยเท่ๆพลังปานมังกร หรือลมหายใจมังกรเห็นไหม มันมีหลายกรณีที่เราจะเรียกกับมันแต่จงรู้ไว้ว่าจริงๆแล้วมันคือกระแสของลมที่มีชีวิตแค่นั้นเองแต่รู้ไหมอะไรเป็นตัวควบคุมลมและน้ำมันมีแม่ตัวใหญ่จริงไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัวควบคุมอะไรรู้ไหมครับลมและน้ำรู้ไหมว่ามันคืออะไรตอบโชคได้ไหมเอ่ยดินเป็นตัวบริหารจัดการลมและน้ำฟังไว้ก่อนทำไมดินเป็นตัวบริหารมนุษย์จะกำหนดน้ำและลมทั้งหมดอะยากแต่มนุษย์สามารถ หาพี่เลี้ยงที่คุมพลังลมและน้ำก็คือพลังจากดิน ดังนั้นมนุษย์จึงเลือกอาศัยชัยภูมิดินที่สามารถกำหนดทิศทางน้ำได้ มนุษย์สามารถเลือกชัยภูมินึกออกไหมครับนึกออกไหมครับพลังดินที่กำหนดทิศทางลมก็ได้ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าธาตุดินพื้นดินภูเขาล่องน้ำอะไรก็แล้วแต่ก้นเหวเป็นตัวกำหนดทิศทางน้ำแล้วก็ช่องลม เริ่มเข้าใจยัง มนุษย์ไม่สามารถกำหนดน้ำกำหนดลมได้ชัดเจน แต่พลังของโลกก็คือมวลของโลกก็คือตัวโลกก็คือดินดินจึงเป็นแม่ธาตุที่กำหนดทุกธาตุทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ในโลกล้วนอยู่ในตัวคำว่าดินดังนั้นนะครับธาตุดินจึงเป็นตัวกำหนดพลังชีวิตหรือพลังชีพ ดังนั้นนะครับ จำคำนี้ไว้เลยนะต่ำหนึ่งนิ้วก็เป็นร่องน้ำ สูงหนึ่งนิ้วก็เปรียบเสมือนขุนเขาแปลว่าอะไรรู้ไหมครับแค่ดินเป็นร่องก็แปลว่าน้ำกำหนดทิศทางน้ำไหลแค่สูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วก็เปรียบเสมือน ตัวกำหนดอุปสรรคของแอโรไดนามิกก็คือทิศทางลมได้เห็นไหมครับกำลังจะบอกว่าอะไรมนุษย์ไม่สามารถกำหนดลมและน้ำได้ชัดเจน เพราะเวลาน้ำท่วมน้ำหลากมนุษย์เหมือนสร้างเขื่อนได้เห็นไหมแต่สุดท้ายเป็นไงบ้าง น้ำตกเหนือเขื่อนเยอะๆฝนตกเหนือเขื่อนเยอะๆก็ต้องปล่อยน้ำระบายสุดท้ายน้ำก็ท่วมแสดงว่าสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมแต่เขื่อนต่างหากเป็นตัวปล่อยน้ำให้น้ำท่วมจำปีห้าสี่ได้ไหมที่ต้องเร่งระบายน้ำออกมาพร้อมๆกันทั้งหมดเลยจนอะไร จนน้ำท่วมภาคกลางหรือกรุงเทพอยุธยาทั้งหมดเลยเห็นไหม อันนี้ต่างหากมนุษย์พยายามจะ control และควบคุมได้แค่จึงหลึงแต่ตัวควบคุมจริงๆนะครับคือธาตุแม่คือธาตุดินอันนี้เริ่มเริ่มเห็นภาพไหมมนุษย์ไม่มีศักยภาพเพียงพอมนุษย์จึงเรียนรู้ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งขึ้นมาคือวิชาชัยภูมิบางประเทศเรียกว่าฮวงจุ้ย บางประเทศเรียกว่าถ้าเป็น ประเทศที่เจริญแล้วภูมิสถาปัตย์ จริงๆนะครับก็คือชัยภูมินั่นแหละถ้าในเรื่องในเรื่องคำง่ายๆดังนั้นมนุษย์จึงถูกสอนและพัฒนาเชิงทักษะกันขึ้นมาว่าเราจะอาศัยอยู่ในพื้นดินชัยภูมิดินที่สามารถ กำหนดทิศทางน้ำและกระแสลมได้ไหมเช่น มีน้ำไหลผ่านแต่น้ำไม่ท่วมเวลาน้ำหลาก มีน้ำไหลผ่านเหมาะแก่การคงอยู่การใช้ชีวิตและการเพาะปลูกเกษตรกรรม แต่น้ำไม่ท่วมอยู่และปลอดภัยแต่มีน้ำมีความเติบโตมีความรุ่งเรืองดังนั้นนี่คือที่มากำเนิดของเมืองสำคัญทั่วโลกต้องติดทะเลหรือไม่ก็ปากแม่น้ำเมืองสำคัญของโลกถ้าไม่อยู่ติดทะเลก็ต้องอะไร ปากแม่น้ำดังนั้นทุกเมืองท่าสำคัญของโลกใหญ่ๆนะครับล้วนอยู่ติดทะเลหรือไม่ก็ปากแม่น้ำส่วนใหญ่นะครับทั้งปากแม่น้ำแล้วก็ติดทะเลเข้าใจเหตุผลยัง เพราะ ทะเลเป็นประตูสู่การคมนาคมต่างๆแต่แม่น้ำที่ออกทะเลเป็นความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกหรือการหล่อเลี้ยงหรือความอุดมสมบูรณ์ของประเทศนั้นพวกนี้มันมีผลทั้งหมดเลยเห็นไหมแสดงว่าเราต้องเรียนฮวงจุ้ยให้เข้าถึงแก่นในการบริหารจัดการธรรมชาติให้ชีวิตเรานะครับดึงพลังชีวิตดึงพลังธรรมชาติมาหนุนนำมาส่งเสริมแล้วเราได้จากประโยชน์ธรรมชาติให้ได้มากที่สุดข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับในการเรียนฮวงจุ้ย ใครไม่เข้าใจคนไหนตรงไหนนะพี่ท่านใดติดขัดตรงไหนนะถามโชคได้เลยนะคอมเมนต์หรือถามมาต่างๆนะครับโชคพยายามจะตอบให้ดังนั้นนี่คือการปูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่อะไรมาก เปิดหนังสือเลย คนที่เรียนกับโชคนะครับในเรื่องฮวงจุ้ยอ่ะมันจะมีหนังสือฮวงจุ้ยอยู่แล้ว พี่จ๋าสิ่งที่พี่จะต้องเตรียมแผ่นม่วง โชคส่งไปให้แล้วนะคนที่เรียนฮวงจุ้ยอะไรกับโชคทุกคนจะต้องได้ได้แผ่นม่วงเคลือบอย่างดีให้นะครับผม แผ่นวงกลมแผ่นหน้าจานเข็มทิศแผ่นตรงนี้มันสำคัญมากนะเพราะมันเป็นแผ่นเดียวกับหน้าจานเข็มทิศเลยนะที่พี่จะต้องมีจะต้องใช้ แล้วก็ตัวเข็มทิศเล็ก คนที่เรียนกับโชคในเรียนออนไลน์นะครับจะได้แฟลชไดรฟ์บันทึกการสอนในคอร์สเก่าก่อนหน้านั้นไปด้วยดังนั้นสามารถเตรียมตัวดูตรงนั้นให้จบแล้วก็มาเตรียมตัวรับจากโชคแสดงว่าอะไรทำให้พี่เก่งและคุ้มที่สุดโชคจัดให้หมดทุกด้านนะต้องบอกไว้ก่อน ดังนั้นหนังสือ เปิดหน้าแรกเลยที่เป็นภาพสีอย่างนี้เห็นไหมดังนั้นทุกคนที่เรียนกับโชคจะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครบอยู่แล้วครับไม่ได้ยากเดี๋ยวหาว่าโชคไม่เจ๋งฮ่า <laughs> พี่ครับนี่ โชคก็เคยออกหนังสือนะหนังสือพวกนี้วาง ซี เอ็ด ไนน์ อิน สำนักพิมพ์มาติดต่อให้โชคเขียนให้อันนี้โชคเขียนเป็นฮวงจุ้ยคาสิโนทั้งหมดนะครับวิธีการจัดฮวงจุ้ยสากลหรือฮวงจุ้ยชั้นสูงที่ตลาดใช้เยอะที่สุดโชคเป็นคนขยายตลาดและตีแผ่หลักฮวงจุ้ยสากลของประเทศไทยนะอันเนี้ย รู้สึกว่าขาดตลาดหรือหมดสต็อกแล้วนะครับพี่ก็ต้องรอพิมพ์ครั้งต่อไปเพราะพิมพ์ออกมาหลายครั้งแล้วเล่มนี้ กับเล่มนี้ ลืมชื่อ เคล็ดวิชาฮวงจุ้ยชั้นสูงฟ้าดินคนคัมภีร์วิถีรวยหลักในการสวัสดโปรเจกต์วิธีการดูชีวิตวิธีการจัดฮวงจุ้ยและการสร้างธุรกิจให้สำเร็จทำยังไง รู้สึกว่าเล่มนี้ก็ขาดตลาดมั้งทุกเล่มมาขาดตลาดที่มันขายดี เห็นไหมโชว์ผลงานตัวเองแล้วก็กลับมาสอนต่อ สิ่งที่โชคอยากจะบอกพี่วิชาแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับเราเรียกว่าวิชา ชัยภูมิ หรือวิชาสัตว์เทพ วิชาชัยภูมิหรือสัตว์เทพนะครับพี่จำไว้เลยนะครับมันจะมีอยู่สี่ตัว โชคเข้าเนื้อหาเร็วเลยนะโชคไม่มานอกเรื่องเพราะบางครั้งถ้าใครอยากดูในการเกริ่นนะครับไปดูในคอร์สแรกก็ได้ ดังนั้นนะครับวิชาสัตว์เทพนะครับจะมีสัตว์อยู่สี่ตัวที่เป็นสัตว์เทพฮวงจุ้ยมองสัตว์เทพเปรียบเสมือนชัยภูมิและพลังของธรรมชาติ ฟังไว้ก่อนนะครับ ข้างหลังเราเรียกว่าเต่าดำข้างหน้านกแดงซ้ายมือเราเรียกว่ามังกรเขียวขวามือเราเรียกว่าเสือขาว นัยยะหมายความว่าอะไรรู้ไหมพี่ครับ ฟังไว้ก่อนนะต่อไปเนี้ยเราจะไม่พูดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเราจะพูดว่าฝั่งมังกรหรือฝั่งเสือโดยมีเงื่อนไขตามนี้ นึกออกไหมครับถ้าเรานั่งอยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้านนะครับหันหน้าออกไปที่ถนน ซ้ายมือของบ้านจะเป็นฝั่งมังกรทั้งหมดนะครับต้องเข้าใจข้อนี้นะขวามือของบ้านจะเป็นฝั่งเสือหลังบ้านเราเรียกว่าเต่าดำข้างหน้าเราเรียกว่านกแดงเห็นไหมหน้าบ้านที่ดีในทางฮวงจุ้ยต้องมีลานรับพลังก็แปลว่าการขึ้นลงหรือ landing ของนกอะไรก็แล้วแต่นะต้องสะดวกเพราะหน้าบ้านต้องเป็นลานรับพลังในการเปิดรับอะไรรู้ไหมกระแสลมเพราะกระแสลมจะนำพลังชี่ ที่ดีเข้าสู่ตัวบ้านบ้านใดก็แล้วแต่หน้าบ้านรกทึบไม่มีกระแสลมกลิ่นอับจะสูง คนในบ้านจะเฉื่อยชีวิตจะมีสุขภาพเกี่ยวกับคำว่าภูมิแพ้ต้องระวังให้ดีนะดังนั้นหน้าบ้านที่โล่งจะมีลานรับพลังที่ดีลานรับพลังที่ดีต้องเป็นสนามหญ้าไม่ใช่ลานปูนเพราะลานปูนจะซ่อนฝุ่นและลานปูนจะซ่อนไอแดดไอร้อนที่ปะทะกับพื้นปูนตอนกลางวันบ่ายๆจะทำให้ในบ้านอ่ะถูกเงาถูกเงาสะท้อนของกระเบื้องหรือไอร้อนจากลมร้อนที่มันระเหยขึ้นมาจากพื้นปูนนะครับเข้าตัวบ้านดังนั้นหน้าบ้านที่ดีต้องมีพลังชี่ที่ดีพลังชี่ที่ดีต้องเกิดจากสนามหญ้า จำได้ไหมเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดน่ะ ที่เราไปเที่ยวภาคเหนือหรือไปเที่ยวที่สูงๆเข้าใจไหมครับไปเที่ยวรีสอร์ทแล้วตื่นเช้ามาหมอกลงสนามหญ้ามีน้ำค้างเกาะอะไรต่างๆเราควรจะเดินเท้าเปล่านะครับถ้าพื้นมันไม่ได้มีอุปสรรค เราเรียกว่ารับพลังชีรับพลังชีวิตรับพลังธรรมชาติหรือ ลมหายใจมังกรจะเป็นปานมังกรที่เติมพลังชีวิตให้สุขภาพยืนยง ข้อนี้สำคัญมาก สิ่งที่โชคอยากจะบอกพี่คืออะไรรู้ไหมย้อนกลับมาใหม่ทำไมโชคจะต้องสอนสี่สัตว์เทพพี่จะต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าสี่สัตว์เทพเนี่ยนะครับถูกกำหนดไว้ ถูกกำหนดไว้ว่าตัวบ้านหันไปหน้าบ้าน ซ้ายมือของบ้านทั้งแถบเป็นฝั่งมังกรเขียว เสือขาวเป็นขวามือเต่าดำเป็นด้านหลังนกแดงเป็นข้างหน้า เข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นนะครับเวลาเราจัดมันมีกฎอยู่นิดหนึ่ง มังกรต้องทะยานเข้าใจไหมมังกรต้องทะยานเสือต้องหมอบนึกออกใช่ไหมครับเต่าต้องมั่นคง นกแดงต้องโบยบินก็แปลว่าพร้อมจะบินสะดวกคำว่านกกระพือปีกเห็นไหมครับมวลของอากาศแอโรไดนามิกของอากาศมันจะเป็นการขับเคลื่อนกระแสลมให้เข้ามาสู่ตัวบ้านแสดงว่ากระแสลมที่พัดเหมือนลมใต้ปีกนกที่ถูกกระพือเข้าใจยัง เสือต้องหมอบฝั่งขวาของบ้านเปรียบเสมือนอำนาจ ฟังไว้ก่อนนะอำนาจอำนาจหนีไม่พ้นคำว่างาน หน้าที่ ฝั่งมังกรแปลว่าทะยานเสือต้องหมอบแปลว่าอำนาจต้องมั่นคง มังกรต้องทะยานความรุ่งเรืองหรือความร่ำรวยต้องโชติช่วง เข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นนี่คือที่มาคำว่าเสือหมอบต้องต่ำมังกรทะยานต้องสูงแสดงว่าฝั่งซ้ายของบ้านถ้าเป็นไปได้ควรจะสูงฝั่งเสือต้องหมอบหลักการมันมาจากง่ายๆนิดเดียวถ้าให้จำกับชีวิตจริงในภาพลักษณ์ที่เป็นสมัยใหม่ ถ้าพี่เปิดร้านอาหาร กระแสรถเมืองไทยวิ่งจากขวา นึกออกไหมครับถนนวิ่งจากขวาไปซ้ายนึกออกใช่ไหมครับขวามือไปซ้ายมือถ้าพี่ทำป้ายร้านนะหรือแนวต้นไม้ทึบด้านขวามือนะรถวิ่งมาปุ๊บจะไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นร้านพี่เลยนะเพราะรถวิ่งมาจากขวาไปซ้าย มันจะไม่เห็นร้านพี่เลยดังนั้นนะครับกฎฮวงจุ้ยเลยบอกว่าเสือต้องหมอบแสดงว่าฝั่งเสือตรงนี้ต้องต้องต่ำห้ามเป็นต้นไม้สูงอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลารถวิ่งผ่านจะเห็นร้านได้หมดแล้วฝั่งมังกรต้องหนาป้ายต้องเด่นนึกออกใช่ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมเวลารถขึ้นมาปุ๊บป้ายเท่ากับเป็นตัวดักพลังตัวดักพลังแล้วเป็นตัวสะท้อนพลังเข้าสู่อะไรนี่ฮวงจุ้ยจ๋าๆเขาจะเชื่อกันอย่างนี้นะโชคก็อธิบายในฮวงจุ้ยจ๋าๆแต่เมื่ออธิบายฮวงจุ้ยจ๋าไปแล้ว โชคบอกความจริงให้ ความลับทางฮวงจุ้ยของโชคพี่รู้ไหมครับพี่ทุกคนที่เรียนคอร์สฮวงจุ้ยกับโชคจริงๆคอร์สฮวงจุ้ยที่โชคสอนที่โชคสอนในการปูพื้นฐานนะเราเรียกว่าเนื้อหาฮวงจุ้ยตลาด ขอโทษนะครับโชคใช้คำว่าเนื้อหาฮวงจุ้ยตลาด หมายความว่าโชคจะสอนศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ทุกสำนักเมืองไทยใช้ ที่ให้ลูกศิษย์เอาไปหากินหรือตัวอาจารย์เอาไปใช้งานในการดูฮวงจุ้ยกับลูกค้าทั่วไป โชคจะสอนเนื้อหาพวกนี้เกือบทุกวิชาให้พี่รู้ว่าหลักการของฮวงจุ้ยตลาดทุกสำนักในเมืองไทยเขาใช้อะไรกันบ้างและพี่ก็ต้องทำตามแล้วก็ต้องรู้อย่างที่เขาใช้ นี่คือหลักฮวงจุ้ยนั่นก็คือวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิ เห็นไหมนี่คือข้อแรกเลย โชคจะสอนทุกอย่างที่เป็นฮวงจุ้ยชัยภูมิในเรื่องตำแหน่งทิศทางองศาค่ายกลหรืออะไรก็แล้วแต่ในวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิทั้งหมดโชคจะสอนทั้งหมดด้วยฮวงจุ้ยตลาดในการสอนพี่ทุกอย่างอย่างละเอียดนะ แต่อีกสี่ฮวงจุ้ยที่ฮวงจุ้ยสำนักฮวงจุ้ยตลาดทั่วไปไม่มีเลย ทำไมเดี๋ยวโชคจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ให้รู้ก่อนว่าทำไมโชคจะต้องสอนสี่อย่างนี้ ที่ไม่ที่เข้ามากับมาเพิ่มเติมฮวงจุ้ยตลาดเพราะอะไรไหมครับความเป็นจริงของชีวิตฮวงจุ้ยตลาดไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่เมื่อเราไปดูฮวงจุ้ยแล้วเราต้องเพิ่มพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาให้เขาได้ทุกเรื่อง ดังนั้นกำลังจะบอกว่ามันเป็นการเพิ่มทักษะให้พี่โดดเด่นกว่าฮวงจุ้ยตลาดทั่วไป ฟังไว้ก่อนนะ พี่สามารถเรียนฮวงจุ้ยแล้วเป็นเหมือนสินแสตลาดทั่วไปได้เพราะทุกคนเริ่มต้นจากวิชาพื้นฐานที่วงการใช้ในการดูฮวงจุ้ยอยู่แล้ว แต่เป็นสินแสที่ดูฮวงจุ้ยแล้วลูกค้าพบกับความสำเร็จนั้นน่ะ ผลมันจะต่างกันนะดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่เพิ่มทักษะในการดูฮวงจุ้ยมากกว่าวิชาตลาดได้ เขาก็จะกลายเป็นสินแสที่มีจุดยืนที่ดีผล performance ของความสำเร็จก็จะชัดเจนขึ้นดังนั้นนะครับโชคจะสอนให้พี่พัฒนาที่เป็นสินแสเหนือกว่าสินแสตลาดทั่วไปกลายเป็นสินแสที่เก่งกลายเป็นสินแสที่มี performance ของผลงานที่ดี เพราะพี่เรียนกับโชคไปพี่จะเห็นเองว่า ฮวงจุ้ยไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่เมื่อเราไปดูฮวงจุ้ยแล้วหน้าที่เราถึงมันปัญหาเกิดจากไม่ได้เกิดจากฮวงจุ้ยแต่เราไปด้วยฐานะสินแสฮวงจุ้ยเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาให้ได้แสดงว่าโชคเห็นปัญหาจากประสบการณ์ชีวิตจริงโชคเรียนด้วยฮวงจุ้ยคนตายมาก่อนคือเอาคนตายมาจัดฮวงจุ้ยทำไมฮวงจุ้ยต้องเอาคนตายมาจัดฮวงจุ้ยเพราะฮวงจุ้ยส่วนใหญ่นะครับมันเริ่มมาจากศาลเจ้าจีนวางฮวงซุยสุสานทำวัดจีนเห็นไหม แล้วก็เอามาจัดบ้านคน ดังนั้นเดี๋ยวโชคจะเกริ่นให้ว่ามันคืออะไรแต่ตอนนี้โชคอยากให้พี่เห็นก่อนว่าสิ่งที่โชคจะสอนทั้งหมดนะครับในสายโชคที่โชคจะสอนพี่จะบังคับสอนโชคจะสอนด้วยห้าฮวงจุ้ยหรือห้าศาสตร์ฮวงจุ้ย ศาสตร์แรกวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิเป็นฮวงจุ้ยตลาดที่ทุกสำนักใช้ในเรื่ององศาตำแหน่งและทิศทางโชคจะสอนให้ละเอียดที่สุด แสดงว่าทุกอย่างที่พี่ได้ไปจะสามารถรับดูฮวงจุ้ยเป็นเหมือนสินแสฮวงจุ้ยทั่วไปแต่โชคจะเติมวิธีคิดมุมมองแล้วก็ชั้นเชิงแล้วก็เหลี่ยมชีวิตให้เก่งกว่าสินแสตลาดทั่วไปกลายเป็นสินแสที่โดดเด่น ข้อนี้เองทำไมโชคต้องพูดอย่างนี้รู้ไหม ย้อนกลับไปดูทุกสำนักฮวงจุ้ย มีแต่ตัวอาจารย์เท่านั้นที่ดังแต่ไม่มีลูกศิษย์คนไหนสำเร็จเลย แต่ไม่ทุกวันนี้โชคไม่รับดูฮวงจุ้ยนะ ทุกวันนี้โชคไม่ได้รับงานฮวงจุ้ยโชคแค่สอนดังนั้นนะโชคเปิดทางให้พวกพี่ไปดูเพราะจุดยืนของโชคก่อนหน้านี้เป็นที่ปรึกษาบริษัทไม่ได้แค่ดูฮวงจุ้ยเป็นทั้งนักการตลาดนักธุรกิจ โชคเอาตรงนั้นมาประกอบโชคเติมทักษะพ่อโชคเป็นนายตำรวจใหญ่ ท่านจะมีสุสานประจำตระกูลของท่านอยู่ก็คือฮวงซุยไง โชคท่านจับโชคอะไปเรียน กับอาจารย์นะครับก็เป็นสินแสประจำศาลเจ้านั่นแหละ แม้แต่พิธีกรรมแม้แต่เขียนยันเขียนฮูแม้แต่วางหลุมวางป้ายกำหนดพิธีนะโชคก็เรียนมาหมดนะ แล้วโชคก็หลงคิดกับว่านี่วิชาฮวงจุ้ยจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายสิ่งที่โชคได้เรียนมาแล้วก็นำมาใช้จริงในการดูฮวงจุ้ย หลายกรณีโชคไม่สามารถแก้ปัญหาที่เขาได้ จนโชคตกผลึกกับมันว่าเพราะเรามีความรู้ฮวงจุ้ยแค่มุมเดียวแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นฮวงจุ้ยมันเข้าไม่ถึงปัญหามันเลยแก้ไม่ได้ดังนั้นโชคก็เลยต้องเรียนรู้กระบวนการวิธีหลายๆวิธีอะไรที่ทำให้แก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยแต่ฮวงจุ้ยก็ยังจัดอยู่ไหมยังจัดอยู่ทำไมยังจัดอยู่เพราะเขาเชื่อว่าเชิญเราไปแล้วจะต้องแก้ปัญหาด้วยฮวงจุ้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าแท้จริงเราแก้ปัญหาด้วยความจริงบางอย่างแสดงว่าโชคบริหารความจริงกับความเชื่อให้สอดประสานก่อเกิดคุณค่าที่ชัดเจนสำหรับลูกค้าและก่อเกิดผลสำเร็จที่โชคคาดหวังได้ด้วยดังนั้นโชครู้แล้วว่าการแก้จุดอ่อนทางฮวงจุ้ยที่เข้าไม่ถึงปัญหาคือการดึงศักยภาพและความสามารถของตัวสินแส ออกมาชดเชยหรืออุดรอยรั่วของ บางช่องว่างที่ฮวงจุ้ยมันไปไม่ถึงเช่น ลูกค้าเชิญเรา ลูกค้าเปิดร้านอาหารทะเลครับพี่ ไม่อร่อย ไม่สดราคาแพง พี่คิดว่าจัดฮวงจุ้ยตั้งเคล็ดลื้อนู่นลื้อเนี่ยแต่ไม่มาแก้ที่ต้นเหตุของปัญหารสชาติคุณภาพ พี่คิดว่าฮวงจุ้ยจะช่วยทำให้ร้านเขากลับมาขายดีเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับผม เข้าใจยัง เพราะฮวงจุ้ยไม่ได้ไปแก้ที่ร้านที่เขาขายไม่ดีเพราะหนึ่งไม่อร่อยขายอาหารแท้ๆแต่มันไม่อร่อยแล้วที่สำคัญไม่สดด้วยพวกปลาพวกอะไรต่างๆหมึกค่อนข้างเน่าด้วย เป็นยังไงบ้าง ไม่สดไม่ว่าขอโทษไม่อร่อยไม่ว่าไม่สดเนี่ยไม่ไหวนะราคาก็ยังแพงอีกฮวงจุ้ยไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาได้นะครับสุดท้ายฮวงจุ้ยก็ต้องจัดร้านด้วยฮวงจุ้ยแต่การตลาดก็ต้องเข้ามาแก้ปัญหาด้วยความจริงที่มันเกิดปัญหาจากอะไรที่มันขายไม่ดีด้วยจริงไหมแสดงว่าเริ่มเห็นยังฮวงจุ้ยก็ต้องใช้วิชาฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของชัยภูมิ แต่ การแก้ปัญหาเป็นเรื่องของความจริงฮวงจุ้ยในการจัดเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่ปัญหาที่มีในการแก้เป็นเรื่องของความจริงแสดงว่าปัญหาที่เกิดเกิดจากความจริงข้อใดก็ต้องค้นหาฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความเชื่อก็ต้องเข้าไปประคองแสดงว่าหน้าที่พี่ถ้าเรียนกับโชคพี่จะต้องมีความรู้สองด้าน ทั้งศาสตร์และศิลป์ ไม่ได้เอาศาสตร์ไปอย่างเดียวนะเพราะศาสตร์อย่างเดียวแก้ปัญหาไม่ได้กับชีวิตของลูกค้า ดังนั้นนะครับแค่โชคต้องบอกว่านี่คือเหตุผลที่โชคต้องพัฒนาทักษะเพิ่มช่องทางหรืออาวุธหรือ skill ของความสามารถซินแสเพิ่มขึ้นมากกว่าฮวงจุ้ยตลาด เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับจุดยืนฮวงจุ้ยในวงการถ้าของลูกศิษย์จบไปจะแก้ปัญหาไม่ได้เมื่อแก้ปัญหาไม่ได้เขาจะไม่มีจุดขายเขาจะรับงานฮวงจุ้ยต่อๆไปไม่ได้เพราะงานเขาไม่ success เข้าใจข้อนี้ไหม ดังนั้นวิธีจะเติมให้งาน success แสดงว่าพี่ต้องแก้อะไรบ้างสิ่งที่พี่จะต้องเรียนกับโชคฮวงจุ้ยในใจก็คือ mindset การปรับ mindset การเข้าใจถึงจิตและวุฒิภาวะทางอารมณ์ของลูกค้าพี่จะต้องรู้ด้วยข้อนี้โชคจะต้องสอนด้วยนะเพราะการเล่นกับ การสร้างความสุขในใจขึ้นมาให้มันชัดเจนขึ้นน่ะมันทำให้การจัดฮวงจุ้ยง่ายด้วยหน้างานแล้วโชคจะแพมให้ว่ามันคืออะไร ฮวงจุ้ยบนร่างกายก็คือราศี รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไงบ้างมันมีผลต่อบุคลิกและการดึงดูดกับคู่ค้าคนรักครอบครัวด้วยนะครับพวกนี้โชคก็จะสอนทั้งหมด อันเนี้ยเด่นมากโชคจะใช้มากฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกคือการเล่นกับสะกดจิตใต้สำนึกส่วนใหญ่นะจะใช้กับอะไรรู้ไหมครับฝังใจให้กับเจ้าของบ้านได้มีความสุขฝังใจให้กับลูกค้ายังไงก็ต้องซื้อสินค้าของเราอันนี้เราเรียกว่าการเล่นกับฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกข้อนี้โชคโดดเด่นมากนะโชคจะต้องสอนให้พี่และโชคอยากให้พี่ละเอียดมาก ข้อที่ห้าฮวงจุ้ยธุรกิจก็คือพวก business พวกนี้โชคจะต้องสอนเพราะมันเป็นเหลี่ยมในการแก้ปัญหาพี่รู้ไหมครับทำไมต้องสอนฮวงจุ้ยธุรกิจเข้ามาด้วยพี่รู้ไหมว่าปัญหาของลูกค้านะครับมีร้อยแปดหน้างาน โชคเป็นสินแสคนเดียวในเมืองไทยนะครับที่รับรับประกันผลงานให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกงานที่โชครับเชิญ คนเดียวในเมืองไทยเลยนะ และหลายพันเคสที่โชครับงานมาก็สำเร็จทุกเคสด้วยนะครับ โชคมีผลงาน before after เป็นเครื่องยืนยันพี่เวลาพี่เรียนกับโชคไปเดี๋ยวก็เห็นถึงความชัดเจนของในผลงานโชคโชคก็จะมาดูให้หมดเพราะเป็นเป็นตัวอย่างของการดูฮวงจุ้ยแต่สิ่งที่โชคต้องการจะบอกพี่คืออะไรรู้ไหมครับ ลูกค้ามีปัญหาร้อยแปดงานเงินความรักสุขภาพแต่ละพัดเรื่องราวมีปัญหาร้อยแปด แต่พี่รู้ไหมครับเวลาโชคแก้ฮวงจุ้ยได้ฮวงจุ้ยข้อที่ห้าหรือฮวงจุ้ยธุรกิจแก้แค่ข้อเดียวมันจะกลับไปแก้ปัญหาร้อยแปดของชีวิตลูกค้าได้เกือบทั้งหมดเลยนะ คืออะไรรู้ไหม สร้างช่องทางและโอกาสให้ลูกค้ารวยขึ้นหรือมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น เมื่อลูกค้ารวยขึ้นแล้วมีรายได้มากขึ้นพี่เชื่อไหมครับร้อยแปดปัญหาที่ลูกค้าเคยมีมันคลี่คลายโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเหนื่อยแก้ปัญหาร้อยครั้ง เข้าใจยังนะโชคเลือกแก้เลือกสอนพี่เชิงธุรกิจขึ้นมาด้วยเพราะการหาช่องทางรายได้ให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือลูกค้ารวยขึ้นทำให้ลูกค้ากลับไปแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องมาเล่าถึงปัญหาร้อยแปดแล้วมันต้องให้โชคแก้ปัญหาร้อยแปดเหนื่อยตายดังนั้นโชคเลือกแก้ปัญหาวิธีเดียวคือจัดฮวงจุ้ยแล้วเขารวยขึ้นเมื่อเขารวยขึ้นปัญหาหลายๆอย่างที่เคยเป็นปัญหามันก็ไม่ใช่ปัญหา ที่มันเป็นปัญหาจริงๆแก่นแท้ของปัญหาที่เขามีมาก่อนหน้านี้คือไม่มีเงินตัวเดียวเลยกลายเป็นปัญหาปัญหามันลุกลามไปด้วยความสัมพันธ์ครอบครัวความพร้อมความไม่ลงตัวการทะเลาะกันอะไรก็แล้วแต่ติดขัดเงินหมุนไม่ได้ธุรกิจแย่ cash flow ไม่ดีสุดท้ายคืออะไร เงินตัวเดียวที่เขาไม่มีแสดงว่าโชคจะสร้างอีกอย่างนึงนะครับลืมบอกไปโชคเป็นที่ปรึกษาธุรกิจโชคเป็นนักธุรกิจโชคเลยเก่งในเรื่องการหาเงิน ดังนั้นโชคเอาความเก่งโชคในการหาเงินมาเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมแก้ปัญหาหน้างานกลับไปด้วย เข้าใจข้อนี้ไหมเอ่ยดังนั้นห้าวิชาฮวงจุ้ยหรือห้าศาสตร์ฮวงจุ้ยพี่ก็ต้องเรียนกับโชคอย่างครบเครื่องและถึงแล้วซึ่งแก่นของวิชาแต่ละเรื่องนะ แสดงว่าการเรียนฮวงจุ้ยของโชคในคอร์สนี้นะครับไม่ได้เรียนแค่ฮวงจุ้ยชัยภูมิที่เป็นว่าฮวงจุ้ยทิศทางตำแหน่งและองศานะแต่เป็นการเรียนถึงการบริหารจัดการชีวิตและสร้างตัวตนก็คือตัวพี่เองขึ้นมายังไงให้สำเร็จกับชีวิตเพิ่มขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นชีวิตดีขึ้นเมื่อทุกอย่างดีขึ้นแล้วค่อยกลับไปรับฮวงจุ้ยช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ต่างหาก ดังนั้นนะครับ จะเป็นคอร์สเก่าหรือคอร์สใหม่ก็แล้วแต่พี่ทุกคนจงพัฒนาตัวเองเอาโชค เอาแนวทางโชคไปปรับใช้ติดขัดไม่ได้ตรงไหนปรึกษาโชคถามโชคโชคจะดูแลพี่ให้เองดังนั้นนะครับเราต้องก้าวไปด้วยกันทั้งกลุ่มไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแต่ถ้าใครทุ่มเทมากออก action ในการกระทำมากเขาก็ค่อนข้างโดดเด่นในการก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นเท่านั้นดังนั้นพี่ทุกคนเริ่มต้นเท่ากันเพราะโชคสอนวันนี้วันแรกให้พี่เท่ากันด้วยดังนั้นมันอยู่ที่พี่จะขวนขวายทุ่มเทและไขว่คว้ากับมันยังไงแต่จำไว้เลยนะครับห้าศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมีคุณค่าในการแก้ปัญหาหน้างานที่โดดเด่นต่างกันแสดงว่าห้าศาสตร์ฮวงจุ้ยตรงนี้ที่โชคจะสอนพี่จะต้องจำให้แม่นว่าแต่ละหัวข้อมันคือเนื้อหาอะไรและนำไปใช้อย่างไรไม่ใช่แค่คาดหวังว่าเรียนวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิกับโชคแล้วจบวิชาฮวงจุ้ยชัยภูมิเป็นแค่บันไดขั้นแรกสู่การเป็นสินแสที่เก่งและรวย คือรู้ศาสตร์ฮวงจุ้ยแต่การจะทำให้เก่งและรวยได้มันต้องมาจากอะไรรู้ไหมฮวงจุ้ยธุรกิจเล่นกับจิตสำนึกบริหารโอกาสบริหารชีวิตคนได้เป็น อันนี้มันสำคัญกว่าแสดงว่าโชคจะสอนให้พี่เก่งในทุกภาคส่วนของความสำเร็จที่มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างโชคจะเติมเต็มพี่ทุกคนให้ได้ ให้ข้อคิดให้แง่คิดและผลักดันให้ได้ดังนั้นโชคต้องทำให้ได้ขอให้พี่ให้โอกาสตัวเองในการทุ่มเทเพื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้โชครวยเหลือกว่านี้อีกสักหน่อยนะ โชคจะช่วยพวกพี่ได้มากกว่านี้อีกโชคจะตอบแทนพี่ได้มากกว่านี้อีกดังนั้นตอนนี้ เอาแค่ศาสตร์เพื่อไปสร้างอาชีพก่อน แต่ในอนาคตนะครับควรจะต่อยอดคือการเพิ่มช่องทางของการลงทุนแต่ตอนนี้เสพวิชาชีพไปให้ให้คล่องก่อนปรับ mindset ปรับความสามารถแล้วถึงวันหนึ่งนะครับพี่กับโชคจะจูนตรงกันในเรื่องวิธีการหาเงินที่ชัดเจนขึ้นอันนั้นต่างหากที่จะทำให้พี่รวยจริงแต่ตอนนี้เป็นการปรับ mindset สิ่งที่โชคกำลังจะสอนเนี่ยกำลังจะปรับ mindset วิธีการคิดและกำลังจะวางยาหรือสะกดจิตใต้สำนึกพี่โดยที่พี่ไม่รู้ตัวแต่ไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรพี่รู้ไหมทำไมโชคจะต้องสอนตรงนี้เพราะว่าโชคจะต้องต่อให้อะไรรู้ไหม จำคำนี้นะในคำว่าฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยมีคำว่าผิดกับถูก ถูกเป็นมงคลผิดเป็นอัปมงคล ความมีมงคลจำนิยามผ่านๆหูไว้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับความมีมงคลคือทุกสิ่งอย่างที่เข้ามากระทบร่างกายและจิตใจ ทั้งทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีแล้วส่งผลในทางบวกพูดง่ายๆ เห็นพบเจอได้รับได้กระทบได้สัมผัสอะไรแล้วมีความสุขชอบรู้สึกดีเข้าใจไหม ทุกอย่างเป็นมงคลเฉพาะพี่ทั้งหมดเลยนะ